โปรแกรม AutoCAD ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมเราจะพบกับพื้นที่การทำงานในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าต่าง Start นะฮะ ก็เป็นหน้าต่างของการเริ่มต้นเพื่อให้เราได้เลือกทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ เช่น ทางด้านซ้ายสุดจะเป็นส่วนของการ Open File นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการเปิดไฟล์เดิมที่เคยทำมา หรือตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็น New ก็ให้เราได้กดเพื่อเลือกเข้าไป เพื่อที่จะสร้างไฟล์ใหม่นะฮะ ซึ่งการเลือกไฟล์หรือว่าการเปิดไฟล์ก็จะกดตรงนี้เลยนะครับ อย่างเช่นเรากดลงไปที่ Open โปรแกรมก็จะมีหน้าต่างให้เราได้เปิดนะครับขึ้นมาเพื่อเลือกไฟล์ต่างๆนะครับ อันนี้เราจะยังไม่เปิดนะฮะ ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนของ New File ตรงนี้ถ้าหากว่าต้องการจะเลือกไฟล์ต้นแบบนะครับ ก็ให้กดลงไปตรงคำว่า new นะครับ หรือว่ากดลงไปที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ browse for template นะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าต่างในการเลือกต้นแบบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเลือกให้เหมาะกับการทำงานของแต่ละท่านนะฮะ ในเบื้องต้นเราอาจจะเลือกไปที่ เอ แคด ตัวนี้ก็ได้ หรือว่า เอ แคด ไอ เอส โอ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราเลือก เอ แคด ลงไปแล้วกด Open นะฮะ โปรแกรมก็จะนำเราเข้าสู่พื้นที่ทำงานในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะกลับมาดูก็กดที่แท็บ Start ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ New ตรงนี้เมื่อเราได้เคยเปิดไฟล์ใดๆขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วโปรแกรมจะเก็บค่าเอาไว้ให้ว่าเราได้เข้าไฟล์ต้นแบบอะไรไปบ้างนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปกดที่ Browse Template ทุกครั้งนะฮะ โปรแกรมก็ได้ให้ list ตรงนี้ขึ้นมาตามค่าที่เราได้เคยใช้นะครับ หรือถ้าหากว่าเราต้องการจะใช้ค่าสุดท้ายของต้นแบบที่เราเคยใช้นะครับ เวลาเราจะ new file เราก็กดไปที่คำว่า new นี้ได้เลยนะฮะ โปรแกรมก็จะนำเราเข้าสู่พื้นที่ทำงานจากต้นแบบสุดท้ายได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ กลับมาที่แท็บ Start นะฮะ ส่วนที่สอง ตรงนี้จะเป็นส่วนของการ Recent นะครับ ส่วนของการ Recent ก็คือส่วนการเลือกไฟล์เดิมที่เราเคยทำเอาไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ list รายการดูตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นลงว่าเราเคยเปิดไฟล์อะไรขึ้นมาบ้างนะฮะ ก็สามารถที่จะกดเพื่อเลือกเข้าไปดูได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็กดเลือกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแจ้งว่าเป็นการ read only นะครับ ก็คือเปิดเพื่ออ่านอย่างเดียว ดูอย่างเดียวไม่ให้แก้นะครับ เราก็กด yes ออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟล์ขึ้นมาได้นะฮะ สามารถที่จะเลือกเข้าไปดูได้ในการทำงานต่างๆนะครับ ส่วนถ้าหากว่าเราจะมาดูพื้นที่การทำงานของ AutoCAD นะครับ เราจะกดแท็บรายการตรงนี้นะครับ ทางด้านบนตรงนี้คือไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมา และไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นเมื่อสักครู่เราได้สร้างไฟล์ใหม่นะครับ คือไฟล์นี้ถ้าเราปิดก็กดปิดตรงนี้นะครับ ถ้ากดปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็จะเหลือไฟล์ที่เป็น floor plan อันนี้ที่เราเปิดขึ้นมาอย่างเดียวนะฮะ กลับไปที่แท็บรายการ Start นะครับ ถ้าเราต้องการจะ new file ใหม่ก็กดที่ new ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเป็น drawing ที่ สี่ กับ floor plan นะครับ ทางด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแท็บรายการให้สามารถเลือกทำงานกับไฟล์ใดก็ได้นะครับ เราจะกลับไปที่ไฟล์ drawing สี่ ที่หน้าต่างนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างเริ่มต้นสำหรับการเข้าสู่ตัวพื้นที่ทำงานนะฮะ พื้นที่ทำงานของ AutoCAD ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับรุ่นเดิมๆก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะมีแท็บรายการทางด้านบนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแท็บรายการเราเรียกว่าเป็น ribbon นะครับ เป็นแท็บรายการต่างๆที่เก็บคำสั่งในส่วนของการจัดการนะครับ ในส่วนของ Home ของการสร้างนะฮะ Insert Annotate ต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นแท็บรายการที่เก็บรวบรวมคำสั่งให้เราได้ใช้งานนะครับ ส่วนที่สองนะครับ หลังจากที่เราได้เลือกแท็บด้านบนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นแท็บย่อยนะครับ อย่างเช่น Home แล้วจะเป็นชุดรายการเมนูของการวาดนะครับ เช่นเมนู Draw ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่ง Line Polyline นะครับ ก็จะเก็บคำสั่งพื้นฐานอันนี้ไว้ให้เราได้ใช้นะครับ ในส่วนของเมนูตรงนี้ก็จะมีเมนูย่อยลงมาอีกนะครับ สามารถกดที่รายการด้านล่างนะครับ ตรงนี้ที่เป็นบาร์นะฮะที่เขียนว่า Draw เรากดลงไป ก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาให้ได้ใช้อีกนะครับ เวลาจะเก็บก็กดที่เดิมนะครับ พับขึ้นไปนะฮะ อันนี้คือเมนู Draw ส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของ Modify นะครับ เป็นเมนูของการแก้ไขนะฮะ กดเพิ่มลงมาอีกนะครับ กดพับเก็บก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเมนูหรือว่าการเข้าสู่เมนูต่างๆ เข้าไปได้ในลักษณะนี้ ทางด้านล่างนะครับจะเป็นส่วนของโมเดลกับ Layout โมเดลกับ Layout คืออะไร โมเดลคือพื้นที่ในการเขียนแบบนะครับ Layout คือพื้นที่ในการพิมพ์งานหรือว่าพลอตงาน ดังนั้นเวลาเราเขียนแบบ เวลาเราเขียนงานก็เขียนที่โมเดลนะครับ เวลาต้องการจะปริ้นออกไปก็ให้ไปกดที่ Layout ก็จะมีหน้ากระดาษนะครับ Layout คือหน้ากระดาษหน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง ตรงนี้ก็จะมีการจัดวางหน้ากระดาษพร้อมกับมีการวางโมเดลให้เรานะฮะเพื่อที่จะปริ้นออกไปได้นั่นเองนะครับ สังเกตสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์แกนนะฮะ x กับ y เป็นลักษณะนี้ แต่ส่วนของ Layout ก็จะเป็นสัญลักษณ์ x กับ y แบบนี้นะครับ ดังนั้นก็เวลาจะเขียนนะครับ ก็ต้องมั่นใจว่าเราได้อยู่ที่แท็บรายการโมเดลนะครับ ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งโปรแกรม AutoCAD ในเวอร์ชันต่างๆนะครับ เขาก็จะมีฟังก์ชันในการเขียน สาม มิติด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเมนูให้เป็นชุดของการเขียนแบบ สาม มิติได้ โดยการกดไปที่สัญลักษณ์รูปเฟืองตรงนี้นะครับ เป็นการเข้าสู่รายการ Workspace Switching นะครับ เป็นการเปลี่ยนพื้นที่การทำงาน สามารถกดลงไปที่รูปเฟืองนะครับ จะเห็นรายการเมนูอยู่ สาม ส่วนด้วยกันก็คือ Drafting and Annotation ทรี ดี Basic ทรี ดี Modeling นะครับ เครื่องหมายถูกอยู่ที่รายการไหนแสดงว่าเราใช้เมนูในชุดนั้นอยู่ เช่นตอนนี้ Drafting and Annotation เนี่ยจะเป็นชุดของการเขียนแบบ สอง มิตินะครับ ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นเขียนแบบ สาม มิติที่เป็น Basic นะฮะ ก็ให้ลองคลิกลงไปที่ ทรี ดี Basic นะครับ เราจะเห็นว่ารายการเมนูในแท็บรายการต่างๆ จะเปลี่ยนไปนะครับ เช่นรายการ Home ก็จะมีเมนูในส่วนของ Box ในส่วนของการขึ้นรูปเมนู สาม มิติต่างๆ ในส่วนนี้นะครับ Visualize นะครับ เป็นการจัดการในส่วนของการทำงาน สาม มิตินะครับ หรือเราจะลองเปลี่ยนจาก ทรี ดี Basic ไปเป็น ทรี ดี Modeling นะฮะ ก็จะพบกับรายการเมนูแบบ สาม มิติแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็จะแยกเป็น Home นะฮะ เป็น Solid นะครับ เป็นกลุ่มโมเดล Solid Model เป็น Surface Model แล้วก็เป็น Mesh Model อันนี้ก็สามารถเลือกเข้าไปใช้ได้นะฮะ ส่วนในเบื้องต้นนะครับ ถ้าต้องการเริ่มต้นใช้งานก็ควรจะเริ่มจาก Drafting and Annotation นะครับ เป็นส่วนของการเขียนแบบ สอง มิติในเบื้องต้นนะครับ ส่วนการใช้งานในเบื้องต้นเราก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ โดยใช้คำสั่งในกลุ่มของการสร้างเส้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะสร้างเส้นแล้วก็คลิกเข้าไปที่คำสั่ง line นะครับ ก็จะเห็นว่าที่เมาส์เราก็จะเป็นรายการให้ได้เริ่มสร้างนะครับ เราก็กดคลิกลงไปตรงนี้นะครับ จุดที่ หนึ่ง เลื่อนเมาส์ไป ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับ ขึ้นไป สาม สี่ ห้า นะครับ แล้ว enter นะครับ กด enter บนคีย์บอร์ดเพื่อจบคำสั่ง หรือถ้าหากว่าเราต้องการกำหนดระยะนะครับของเส้นก็เข้าไปที่คำสั่ง line แล้วก็คลิกจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ออกมา แล้วก็พิมพ์ระยะทางนะครับ เช่นตรงนี้ต้องการ ห้า หน่วยก็พิมพ์ ห้า แล้วกด enter นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างนะครับ ต้องการ สอง หน่วยก็พิมพ์ สอง enter เลื่อนไปทางด้านขวานะครับ ห้า หน่วยก็พิมพ์ ห้า enter นะครับ แล้วต้องการจะจบคำสั่งก็กด enter การสร้างวงกลมนะฮะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งเข้าไปที่ Circle นะครับ คลิกที่คำสั่ง Circle เลื่อนเมาส์ออกมาในตำแหน่งที่จะสร้างวงกลม แล้วก็คลิกจุดศูนย์กลางนะครับ หลังจากนั้นคลิกจุดที่เป็นรัศมี หรือเราจะเข้าคำสั่ง แล้วคลิกจุดศูนย์กลาง แล้วพิมพ์ระยะที่เป็นรัศมีลงไป เช่น สอง หน่วยนะครับ พิมพ์ สอง นะครับ แล้วกด enter เราก็สามารถที่จะสร้างวัตถุใน AutoCAD ได้นะครับ หรือว่าจะลองดูในคำสั่งอื่นๆก็ได้นะครับ เช่นคำสั่งสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็สร้างโดยการกด หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ในเวอร์ชัน AutoCAD รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีคลิปอยู่นะครับว่าสร้างอย่างไรนะฮะ เป็นวัตถุพื้นฐานนะครับ ในส่วนอื่นๆนะฮะก็จะมีพื้นที่การทำงานคล้ายๆกับ AutoCAD ในรุ่นก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ AutoCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นี้ก็จะมีพื้นที่การทำงานนะครับ คล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชันนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ และนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรม AutoCAD สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นพื้นที่การทำงานต่างๆในลักษณะนี้นะครับ